นี่ล่ะค่ะในบรรยากาศ ยามแลงค่ะห้าโมงแลง น้ำเพิ่นก็เริ่มซัดแล้วค่ะ กับบรรยากาศโขดหินสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ เอาละค่ะแม่มุ้ยบ่ว่าหลายยายห่างค่ะให้พี่ให้น้องได้รับได้ชม เบิ่งบรรยากาศสวยๆยามแลงนำกันค่ะ ขอบคุณพี่น้องพ้องไปสุผู้สุคนที่มารับมาชมเป็นกำลังใจให้แม่มุ้ยค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มุ้ยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บาย ไปค่ะย่างต่อค่ะ น้ำใสสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะหม้องนี้เพิ่นก็สิเป็นหญ้านิ่มๆเนาะค่ะ เป็นหญ้าทะเลค่ะ นิ่มๆค่ะ เวลาน้ำเพิ่นลงค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อยากให้พี่ให้น้องมาได้เบิ่งได้สัมผัสนำกันค่ะ อันนี้ก็เป็นปะการังเนาะค่ะ สงสัยวังพายุหันพัดเพิ่นขึ้นมาค่ะ เป็นคือสมองคนเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นคลื่นๆคือสมองคนเลย แข็งมากๆค่ะ อ๋อ เป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นคือสมองคนเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นคลื่นสวยงามมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซากของปะการังเนาะค่ะ แข็งแข็งเลยค่ะ หักบ่ได้ เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ มีเปลือกหอย มีปะการังแห้งเนาะค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะทะเลเพิ่นซัดขึ้นมาเนาะค่ะ กับแม่ข้างโคกอยู่นี่ ปะการังสวยๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สวยๆ อันนี้สวยงามมากๆค่ะ ถ้าเพิ่นอยู่ในน้ำเพิ่นก็สิสวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นฟอสซิลค่ะ แต่มักอันนี้ค่ะ สวยดี แม่นเบิดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เป็นศิลปะเนาะค่ะ สวยๆ สวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะปะการัง เปลือกหอยสวยๆค่ะ กับปะการังงามๆ หาดทรายขาวปะการังสวยค่ะ ถ้าอยู่ในน้ำเพิ่นก็สิสวยงามมากๆค่ะ เปลือกหอยสวยมากๆค่ะ